สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ดาวก็จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาดูว่านพญานาคราชนะคะ ที่ดาวปลูกไว้ค่ะ อย่าตกใจนะ อันนี้เป็นงูปลอมค่ะ บริวารว่านดาวนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นว่านพญานาคราช ตัวนี้ที่ดาวเคยทำคลิปไปแล้วนะก็คือดาวปลูกแบบว่าที่เป็นด่างรวมกับที่เป็นเขียวๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ จะเห็นว่างามไม่แพ้กันเลยนะคะ ความงามค่ะ งามมากๆเลย อันนี้นะ ไม่สลัดใบเลยนะคะ ก็มีท่านผู้ชมนะคะ ถามมาว่าเลี้ยงยังไงไม่ให้เขา แบบว่าใบกลโกรนนะทำไมเราเลี้ยงมีแต่ใบเยอะแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็อยู่ที่การบำรุงด้วยนะคะ ถ้าเขางามเขาก็จะไม่สลัดใบทิ้งอย่างต้นนี้ที่เราจะให้ดูนะคะ นี่ ต้นนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะคะ ที่เราเลี้ยงค่ะ แต่ว่า ก็ไม่ค่อยได้ดูแลเนาะช่วงแรก เขาก็จะสลัดใบเร็วนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ ก็จะเหมือนแต่ก็สวยนะเหมือนงูเพราะเขาเป็นต้นไม้ที่สามารถทนต่อความแห้งแล้งได้ดีนะคะ ก็คือเราไม่ได้รดน้ำเป็นอาทิตย์เขาก็สามารถที่จะอยู่ได้ค่ะ นี่นะคะ หรือว่าเราไม่ได้บำรุงเขาก็อยู่ได้เหมือนกัน แต่ว่าอาจจะเนี่ยค่ะ อันนี้คือการที่เราไม่ได้บำรุงนะเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนตัวนี้ บำรุง อย่างดีนะคะ เขียว อันนี้ว่านพญานาคราชเขียว อันนี้ด่าง ส่วนตัวนี้นะคะที่ท่านผู้ชมเห็นว่าทำไมสีแดงแบบนี้ อันนี้ก็คือว่านพญานาคราชด่างเหมือนกัน อันนี้บำรุงนะ แต่ว่า ไม่ได้รดน้ำบ่อยก็คือ อันเนี้ยอาทิตย์หนึ่งรดอยู่ที่ประมาณ 2-3 ครั้งเอง และเขาอยู่กลางแดดกลางแจ้งเลยค่ะ ก็จะเห็นว่าเขาจะเป็นสีแดงแบบนี้เลย นะ ก็จะมาให้ดู3แบบ ส่วนตัวนี้ รดน้ำบ่อยมากและอยู่ที่ร่มลำไรค่ะ ก็จะใบเขียวแบบนี้นะคะ ขนาดด่างก็เขียวนะคะพันอันนี้ก็คือด่างพันเดียวกับอันนี้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาท่านผู้ชมนะคะนู่นก็อยู่กลางแจ้งเหมือนกันค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะดาวก็จะพาท่านผู้ชมมาดูวิธีการบำรุงเลี้ยงดูว่านพญานาคราชกันค่ะ และเทคนิคการเลี้ยงดูว่านพญานาคราชที่เราใช้นะคะ ก็คือนี่ อันนี้ที่เห็นนี่เป็นฮอร์โมนนะคะ ก็คือฮอร์โมนนมสดที่เราทำไว้ และแต่มันไม่ธรรมดานะ ก็คือเราใส่ไข่ ท่านผู้ชมไปดูในคลิปที่เราทำไว้ได้นะคะ รู้สึกว่าจะขึ้นต้นว่าขวดเดียวจบนะคะ ก็คือขวดเดียวครบอะไรนี่แหละค่ะ ก็คือมีไข่ มีนม1กล่องนะคะ เดี๋ยวเราบอกอีกที นม1กล่อง ไข่1ใบ เครื่องดื่มชูกำลัง1ฝา และ ผงชูรสนะคะ1ช้อน 1ช้อนโต๊ะนะคะเราใส่รวมกันแบบนี้และเขย่าเขย่าเขย่าตัวนี้สามารถที่จะเอาไปใช้กับไม้ดอกไม้ผลไม้ใบได้หมดเลยนะคะช่วยเร่งใบให้สีสดสวยนะคะเร่งการแตกยอดแตกกิ่งด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะใช้ตัวนี้แหละใช้ไม่หมดก็เอาไปแช่ตู้เย็นอันนี้เย็นมากๆเลยเอาออกมาจากตู้เย็นนะคะ เราก็จะใส่ไปเลยน้ำประมาณ20ลิตรนะคะ ก็ใส่ไป3ช้อนแต่ของดาวเนี่ยอยู่ที่ประมาณน่าจะ10ลิตรนะคะดาวใส่2ช้อน 2ช้อนโต๊ะ ใส่ไปเลย แบบนี้ค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะก็คือ นี่เลย ตัวนี้ท่านผู้ชมก็ไปหาซื้อกันได้นะคะตัวนี้ก็คือปูนแดง หรือว่าบางที่อาจจะมีเป็นปูนขาวก็ได้เหมือนกันนะคะตัวนี้จะช่วยป้องกันไม่ให้มีการเน่าเพราะตัวนี้เขาจะเน่าง่ายนะคะยิ่งถ้าเราบำรุงอย่างแบบนี้ต้นกระถางนี้นะคะ เขียวๆอย่างนี้แล้วดาวเอาไว้ในที่ร่มมากนะคะก็คือประมาณร่มลำไรเจอแดดแค่ช่วงเช้าๆแค่นั้น แล้วก็เจอแสงนะเขาก็จะ เน่าง่ายถ้ายิ่งเราบำรุงเยอะๆเนี่ยเน่าง่ายมากเลยค่ะก็แต่เขาก็จะเขียวสวยแบบนี้ใบเยอะแบบนี้นะคะโอกาสเสี่ยงก็สูงเราก็ต้องหาทางป้องกันให้เขาด้วยนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะแช่ลงไปในน้ำ ประมาณหัวแม่มือนะคะแช่ลงไปเลย นี่แช่แบบนี้ค่ะ เรียบร้อย รอให้เป็นน้ำปูน ใสก่อนนะคะ อันนี้ที่หลังจากที่เรารอให้เขาตกตะกอนเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะใส่ ลงไปพร้อมกับ การ รดน้ำของเราเลยนะคะ2ช้อนโต๊ะเหมือนกัน คนให้ทุกอย่างเข้ากันแค่นี้เราก็สามารถที่จะเอาไปรดต้นไม้ของเราได้แล้วค่ะ อันนี้ดาวก็จะใส่ขวดนะคะสำหรับรดค่ะเรา เอาเทใส่ขวดนะเรียบร้อยค่ะ รดได้เลย รดเลยค่ะ ว่านพญานาคราชนะคะเป็นต้นไม้ที่ไม่ต้องรดน้ำทุกวันนะประมาณอาทิตย์หนึ่งก็รดสัก วันเว้นวัน หรือว่าอาทิตย์ละ 3-4 ครั้งได้เหมือนกันค่ะ นี่รดไปเลยนะคะ อย่างต้นนี้ดาวแขวนอยู่นะคะ จะเห็นลวด แล้วก็เนี่ยจะดูได้นะคะว่าช่วงไหนว่าเขา ได้รับการบำรุงเลี้ยงดูดีนะคะ เวลาเราเลี้ยงดูบำรุงดีเขาจะเนี่ยใบเขาจะใหญ่ยาวนะคะ แต่ถ้าเกิดเราไม่ค่อยช่วงไหนไม่ได้เลี้ยงดูเนี่ยใบเขาจะเนี่ยสั้นสั้นช่วงนี้เลี้ยงดูดีก็จะยาวใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึง อันนี้ก็ละแล้วแต่ช่วงนะคะ นี่ช่วงนี้ดีนะ เพราะว่า ใบเยอะค่ะ นี่นะคะ เราก็จะรด เลยค่ะ พญานาคราชเอาไปเวลาเอาไปวางนะคะ อย่าวางบนดินนะคะ แขวนสูงๆ หรือว่าหาที่ตั้งให้เขา สูงสูงกับพื้นนะคะ สูงกว่าพื้นค่ะ ตัวนี้นะคะก็คือเขาเชื่อว่าเป็นไม้มงคลนะคะ ปลูกติดบ้านไว้จะช่วยให้ มีโชคมีลาภนะคะ แล้วยังเป็นต้นไม้ที่ สามารถป้องกันงู แต่จริงๆงูอ่ะก็มาบ้านนะ แต่เขาบอกว่าถ้าโดนงูกัดเนี่ย สามารถที่จะเอาไปใช้ ป้องกันพิษงูอะไรได้ประมาณนี้ต้องไปศึกษาดูนะคะ แต่ว่าที่เราปลูกเนี่ยก็คือเขามีความสวยงามแล้วก็มีเสน่ห์ในตัวเองด้วยค่ะ นี่ก็รดไปแบบนี้นะคะ เรียบร้อย อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็อย่างที่เราบอกไปนะคะ ว่าท่านผู้ชมอยากให้เขาแดงก็ รดน้ำ ไม่ต้องบ่อยนะ แล้วก็ไว้ที่โดนแดดเยอะๆนะคะ อันนี้ก็อยู่ที่ร่มรำไรก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นู่นก็แดดและถ้าอยากให้เขาไม่มีใบอย่างนี้นะ ก็ไม่ต้องรดน้ำมากนะคะ ปลูก วางไว้เลยนะ ก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็ลองเอาวิธีที่เราบอกเนี่ยไปใช้ดูแลเลี้ยงดูว่านพญานาคราชกันนะคะ จะได้มีว่านพญานาคราชสวยๆไว้ประดับบ้านไว้ปลูกเสริมบารมีกันค่ะ สวัสดีค่ะ